วันนี้กินก้อยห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 อย
แซ่บบ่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 
แซ่บหลาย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 
มาจ้า สวัสดีจ้า มาพ้อกับหนูปุ๋ยอีกแล้วเนาะจ้า นี่เสาร์วันเสาร์เนาะค่ะ มานึ่งข้าวเหนียว ส่ายข้าวเหนียวค่ะ ส่ายแบบบ้านเฮาเลยเนาะนี่ คิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อย นึ่งข้าวแล้วก็ส่ายข้าวกับอีแม่เนาะค่ะ ปัจจุบันนี้ก็เฮ็ดอยู่ค่ะ ก็นึ่งข้าวแม่เพิ่นก็นึ่งคือเก่านั่นล่ะก็มีได้ส่ายข้าวคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็ส่ายข้าวให้อายมันออกเนาะค่ะ นี่ก็สิได้เอาใส่ข้าวมื้อนี้สิกินข้าวกับอันก้อยหอยค่ะเพิ่นสิเฮ็ดก้อยหอยเนาะแล้วก็สิมีย่างหมูสามชั้นเนาะค่ะ นิดหน่อยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะข้าวเหนียวเนาะไว้ถ้ากินกับก้อยหอยเฮาเข้ากล่องเลยเนาะค่ะเบิ่งนี่ คือบ้านเฮาเลยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็นี่ค่ะก้อยหอยค่ะ นี่ค่ะ หอยเนาะเฮามาเบิ่งกันเลยว่ามีหยังแหน่เครื่องปรุงนี่ค่ะ บักนาว ผักชี หอมแดง หอมต้นหอม บักพริกสด แล้วก็วิญญาณอันสะระแหน่ค่ะ ไปเล็มมาได้หน่อยหนึ่งแล้วก็สิมีพริกป่นพริกป่นอันนี้เนาะค่ะ แล้วก็สิวิญญาณข้าวคั่วเหลือหน่อยหนึ่งค่ะก็สิมีน้ำปลาค่ะ น้ำปลานี่ แล้วก็นี่ค่ะปลาแดกเนาะค่ะ มาเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะ บีบบักนาวลงไปเลยเนาะเป็นคนมักกินส้มก็ใส่ส้มหลายแหน่ค่ะ น้ำปลาค่ะ ทัพพีหนึ่ง ก็จะเป็นเค็มๆแต่ทีนี้ <laughs> ยังบ่ทัน ใส่ปลาแดกลงไปหน่อยหนึ่งค่ะ ก้อยบักหอยนางกะเฮ็ด ข้าวคั่ววิญญาณข้าวคั่วลงไปเนาะค่ะ พริกป่นบ่ใส่หลายดอกค่ะ ย้านเผ็ด เพราะว่าใส่พริกสดอีกอยู่ นี่ เป็นไดนี่ค่ะ นี่จ้ะ เราก็ เทผักทุกอย่างลงไปโลดเนาะค่ะ ก้อยบักหอยสูตรนางปุยค่ะ บักหอยก็ไป ซื้อนำร้านเอเชียช็อปอยู่เยอรมันนี่แหละค่ะ เขาแช่แข็งไว้ แล้วเราก็เอามาลวกเนาะมันก็สิเป็น ค่ะ ผักเราก็ซื้อนำร้าน ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่เยอรมันนี่แหละค่ะ เพราะว่า ผักที่เป็นพวกใบอิหยังก็ผักชี ฝรั่งหรือว่าอิหยังมันบ่มี เนาะค่ะอยู่ร้านธรรมดาแบบนี้ ก็บ่ต้องใส่มีผักหยังก็ใส่นี่ค่ะ นี่ค่ะก้อยบักหอยซิมเบิ่งค่ะ แซ่บค่ะแซ่บ ใส่ปลาแดกลงไปอีกหน่อยหนึ่ง เพิ่มรสชาติเข้มข้น นี่ค่ะ เสร็จแล้วเนาะค่ะก้อยบักหอย เหลือแต่กินค่ะแซ่บอยู่